ช่อง BG Sport แต่ครับเพื่อนๆครับผม คู่ครับ ไทยพบฟิลิปปินส์ที่สนามขมัง ราชมังคลากีฬาสถานครับผม คนไทยครับดูบอลพร้อมกันครับ เป็นประวัติศาสตร์ใน YouTube ของไทยครับ คนดูสดพร้อมกันทะลุ1ล้านคนครับ ยอด Subscribe 600,000ครับผม เป็นครั้งแรกครับ โอ้โห สู้กับ อะไรวะไอโชสโลเลยครับ โอ้โห ไอโชสโล ไอโชสปีดครับ โอ้โห คู่หยุดโลกครับ โอ้โห ก็โอ้มันมีผลนะครับ เพราะว่าวันนั้นคนพากย์คือ ตูเต้ครับกับปาล์มครับ โอ้โห มันโอ้โหพากย์มันมากครับ โอ้โหผมเชื่อว่าครับ นัดชิงครับ วันที่2ธันวาคมครับ ยอดดูสดพร้อมกันทะลุ2ล้านคนแน่นอนครับผม ผมรับประกันได้ครับ ถ้าเพื่อนๆไม่เชื่อ ผมยอมให้เพื่อนๆอมขี้หมามาพ่นใส่หน้าผมเลยครับ โอ้โห คู่หยุดโลกจริงๆครับ โอ้โห เกมดราม่าสดๆครับ ไทยกลับมาได้ครับ สุพนัทครับ สโลสเลสลึมสลือ ยิงประตูชัยในนาทีที่115ครับโอ้โหขนาดป่วยขนาดนี้ ถ้าไม่ป่วยขนาดไหนครับ ยอดจริงๆครับ มันจริงๆครับ ทาง BG Sport ก็ได้ออกมาขอบคุณครับแฟนๆครับแฟนๆที่มาดูสดพร้อมกันทะลุ1ล้านคนครับ แล้ว เขาก็มีคอมเมนต์ครับว่า ขอบคุณทุกคนครับ ดีใจครับทุกคนครับ และ1ล้านคนครับ มาดูรวมกันครับ โอ้โห ประเทศไทยรวมใจครับ ขอบคุณครับสำหรับการติดตามชมครับ แล้วก็มีคนคอมเมนต์ต่อมาว่า ขอชอบทีมบรรยายมากครับ ภาพสวยคมชัด ขอบคุณ BG Sport ครับ โอ้โห แต่ภาพสวยจริงครับวันนี้แบบ ดูไม่เวียนหัวครับ ตอนที่ไปแข่งที่ฟิลิปปินส์เนี่ยโอ้โหสนามก็มืดๆครับ แล้วก็ เขาก็วางกล้องแบบต่ำครับ ดูแล้วปวดหัวเวียนหัวครับผมมาดู วันนี้มาดู BG Sport โอ้โห ชมชัดแจ๋วครับผมสุดยอดครับ คอมเมนต์ต่อมาครับ ขอให้ได้ลิขสิทธิ์ไทยลีกฤดูกาลหน้านะครับได้ดีครับ <laughs> จะได้ดูถูกแล้ว เพราะว่า BG Sport ในสมาชิกแค่50 บาท โอ้โห ดูบอลได้เยอะมาก Shopee Club อะไร AFC Champions League ก็ได้ดูครับ โอ้โห50 บาทนี่ คุ้มสุดๆครับ เหมือนได้ดูฟรีครับ คอมเมนต์ต่อมาครับ2นัดที่เหลือขอให้พี่ตูเต้กับพี่ปาล์ม พากย์อีกนะครับชอบมากๆครับตลกมีความสุขมากครับ คอมเมนต์ต่อมาครับ ขอคนพากย์ คู่นี้ครับ2แมตช์ในแมตช์หน้าอีก2แมตช์ครับ รอบชิงชนะเลิศกับเวียดนามนี่คู่หยุด โลกครับผม ก็วันที่2ธันวานี่แมตช์แรกครับเจอกับเวียดนามครับ คอมเมนต์ต่อมาครับ ข้างในห้องเบียดมากๆครับ รอบหน้าต้องขยายขนาดห้องนะครับ คอมเมนต์ต่อมา พากย์ได้สนุกมากครับ คอมเมนต์ต่อมาครับ ขอคนพากย์คู่เดิมครับ เสียสนุกครับฮ่าฮ่า คอมเมนต์ต่อมาครับนักพากย์ได้โอทีไหมคะนะ แล้วก็มีคนมาตอบคอมเมนต์นี้ว่ากาแฟคนละ3แก้วครับ คอมเมนต์ต่อมาครับ ผมเปิด3เครื่องครับโอ้โห <laughs> นักหนา คอมเมนต์ต่อมาครับ ขอคนพากย์คู่เดิม บอลจบแล้วรีบไปนอนนะคะ คอมเมนต์ต่อมาครับ แอดมินปาล์ม3 บาท 5 บาทอันนี้ไม่เข้าใจคืออะไรครับ คอมเมนต์ต่อมา ขอบคุณครับที่คิดราคาไม่แพง คนไทยจะได้ดูบอลเยอะๆครับ ถูกมากครับ BG Sport เหมือนได้ฟรีครับ คอมเมนต์ต่อมา ลาละจ้า คอมเมนต์ต่อมา กูชอบแต่ละมุกฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์ต่อมาครับ ดีใจด้วยค่ะเราก็เป็นหนึ่งในล้านเกือบหลับแต่กลับมาได้ครับ โอ้โหดูบอลคู่นี้แล้วโอ้โหเครียด <laughs> เหมือนนักบอลไม่ค่อยจะมีแรงครับ แต่ว่า บอลไทยนี่ใช้เทคนิคครับจังหวะอะไร ความสามารถเฉพาะตัวดีครับไม่ค่อยใช้แรง ไม่เหมือนเวียดนามครับเวียดนามนี่โอ้โหแรง แรงเยอะจริงครับพวกเวียดนามวิ่งวิ่งตลอด90นาทีไม่หมดครับ คอมเมนต์ต่อมา สุดจริงๆครับ คอมเมนต์ต่อมาพากย์อย่างมันค่ะชอบชอบ คอมเมนต์ต่อมา วันนี้เชียร์บอลผ่าน BG Sport ความดันขึ้นครับ คอมเมนต์ต่อมา รอเต้นหมูเด้งอยู่นะครับ มีเต้นหมูเด้งด้วยครับท่าเป็นไงผมไม่รู้นะ คอมเมนต์ต่อมาขำมุกถ้ายังไม่หมดเวลาให้เด็กเก็บบอลเอาบอลไปแอบนั่น <laughs> ขี้โกงครับ คอมเมนต์ต่อมาครับ ทีมพากย์เขาก็หัวใจเดียวกันกับเรา สถานการณ์ไม่ค่อยดี เขาก็กดดันไปพร้อมๆกับเรา ขอบคุณความพยายามที่จะทำให้เราไม่เครียดครับ ตอนนี้ฮาได้เต็มที่ครับ โอ้โหอีจีนี่แก้เกมดีครับ แก้เกมที่โลกเกมดี กลายเป็นสูสีทั้งนั้น <laughs> เปลี่ยนตัวเอาแพทริก กุสตาฟสันออกซะงั้น โอ้ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดติดตามช่อง I Sport ด้วยครับ